ที่มหาลัยธุรกิจบัณฑิตเป็นยังไงบ้างครับ
ก็เรียกว่าวันนี้นะคะ กิจกรรมหลักเนี่ยมี 2 กิจกรรมด้วยกันอันดับแรกก็คือกีฬาสีรวมใจของ TPNG Family นะคะ และกิจกรรมหลักที่สำคัญมากๆอันหนึ่งอันนี้แม่ปุ้ยเน้นเลยเพราะว่าเป็นเรื่องของการศึกษา นั่นก็คือเรื่องการ ลงนามบันทึกข้อตกลงร่วมกันนะคะ ระหว่างมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต และ TPN Global ค่ะ
แบบนี้ศิลปินในค่ายTPN ก็มีสิทธิ์ที่จะมาเป็นลูกศิษย์ที่คณะนี้ได้
แน่นอนค่ะ ไม่เฉพาะศิลปินในค่ายนะคะท่านอาจารย์เออาจารย์เพชรนะคะอาจารย์เอก็ ดำรงตำแหน่งเป็นท่านอธิการ
ท่านคณบดี
คณบดี
ครับ
ผิดนะคะ แล้วก็อาจารย์เพชรนะคะ
รองอธิการเนี่ย
รองอธิการนะคะทั้งสองท่านเนี่ยได้เล็งเห็นความสำคัญมากๆว่าในสาขาคณะนิเทศศาสตร์จะทำยังไง ให้เด็กๆได้มีประสบการณ์ตรงประสบการณ์จริงก็คือ learning by doing อันนี้เป็นเรื่องจำเป็นมาก จริงๆเราคุยกันมาเป็นปีๆแล้ว วันนี้ก็ถึงเวลาที่ทางมหาวิทยาลัยจะเปิดคณะอีเวนต์ขึ้นมาใช่ไหมคะท่านคณบดีค่ะ
ค่ะก็จะเป็นหลักสูตรการสร้างสรรค์อีเวนต์นะคะและการจัดการธุรกิจบันเทิงซึ่งเราจะเปิดเนี่ยรับนักศึกษาในปี 2569 ซึ่งตอนนี้เรามีแผนไว้ว่าอนาคตเนี่ยเราจะเปิดเป็นหลักสูตรที่เน้นนักศึกษานานาชาติด้วยนอกจากหลักสูตรที่เน้นนักศึกษาไทยเพราะว่าเราก็อยากจะโตพร้อมกับ
โอ้ดีมาก
TPN Global เนอะ
ครับผม
โตไปในต่างประเทศด้วยกันค่ะ
ดีเลยค่ะ แล้ว
แบบครับ
ค่ะอาจารย์เอขาช่วยเล่าหน่อยว่าจริงๆเราหารือกันมาสักพักใหญ่ๆเป็นปีแล้วอะ เทรนด์ในปัจจุบันเนี่ยที่มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตเปิดสาขานี้ขึ้นมาอาจารย์มองว่ามันจะมีความสำคัญยังไง แล้วก็ ช่วยเอื้อกับวิชาชีพเด็กๆยังไง
ครับก็ต้องขอบคุณแม่ปุ้ยก่อนเลยว่าจริงๆแม่ปุ้ยก็ช่วยในการที่จะพัฒนาหลักสูตรออกมานะครับช่วยวิพากษ์หลักสูตรมาด้วยก่อนที่เราจะทำหลักสูตรออกมาเนาะซึ่งเราก็เชื่อว่าหลักสูตรนี้จะตอบโจทย์ การตลาดในยุคนี้มากๆนะครับเพราะว่าปัจจุบันนี้ใครๆก็มีอีเวนต์กันหมดเลยเนาะแต่ว่ามันจะชนะกันด้วยครีเอทีฟครับซึ่งเราก็เชื่อว่าคณะนิเทศศาสตร์ของเราเนี่ยจะเติมตรงนี้ให้นักศึกษาได้สามารถจะมีครีเอทีฟที่แตกต่างโดดเด่นแล้วก็มีอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือที่เราเตรียมไว้เพื่อจะ
ใช่ ถูกต้อง
support ให้เขาฝึกตั้งแต่ตอนเรียนพอจบออกไปก็จะได้พร้อมเข้าสู่ตลาดแรงงานนะครับแล้วก็แม่ปุ้ยจะได้ไปใช้งานแล้วก็ในทุกธุรกิจครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ เพราะว่าจากประสบการณ์ตรงและประสบการณ์จริงนะคะ ถึงแม้ว่าในโลกปัจจุบันนี้จะมี AI เนี่ยหรือปัญญาประดิษฐ์เข้ามาช่วย generate เรื่องราวต่างๆ อะไรได้มากมาย และเป็นการทำงานที่เอื้อทำให้ง่ายขึ้น แต่สิ่งหนึ่งที่มันกลับยากขึ้นนั่นก็คือมนุษย์ค่ะ เพราะเราต้องการความ creativity ความคิดสร้างสรรค์ ที่มันได้ feel ของมนุษย์เนี่ยออกมา เพราะฉะนั้นเนี่ย ในหลักสูตรของอีเวนต์เนี่ยแหละค่ะจะเป็นตัวกระตุ้นสำคัญให้ดึงศักยภาพของเด็กๆเยาวชนของชาติเราเนี่ยได้นำในสิ่งที่เขามีอยู่ในสมองของเขาในสติปัญญาหรือว่าใน DNA ของเขาของความเป็นคนนักคิดนัก create เนี่ยออกมาใช้ได้อย่างเต็มที่โดยผ่านแพลตฟอร์มของหลักสูตรนี้นะคะ
แบบนี้เป้าหมายของมหาลัยที่จะได้จาก TPN มองอะไรบ้างครับ
คือจริงๆแล้วเนี่ยตอนนี้มหาวิทยาลัยเราเน้นskill based education หมายความว่าจริงๆแล้วตอนนี้ knowledge นักศึกษาหาได้จากทุกที่นะไม่ว่าจะเว็บไซต์หรือแพลตฟอร์มอะไรก็ตาม แต่ว่า skill เนี่ยเป็นสิ่งที่จะต้องมีการฝึกฝนจากกิจกรรมนะคะหรือความร่วมมือที่เราทำร่วมกับ partner นะคะที่มีประสบการณ์เนี่ยมาช่วยกันสร้าง skill ให้กับนักศึกษาของเรา สิ่งที่เราได้คือเราอยากจะร่วมกับ TPN Global เนี่ยสร้างบุคลากรที่มีความเชี่ยวชาญในเรื่องนี้นะที่ตอบโจทย์ประเทศแล้วก็สามารถขยายไปสู่ตลาดโลกได้ อย่างที่ได้เคยกล่าวมาแล้วว่า ตอนนี้ตลาดของธุรกิจ Entertainment และ Media เนี่ย sizing ใหญ่มากนะ 3 ล้านล้าน USD
คูณ32เข้าไปเอาคูณถูก
ใช่คูณ ใช่พูดไม่ถูกเลยว่าเท่าไหร่ แล้วตอนนี้ตลาดที่โตมากคือจีนและเอเชียแปซิฟิกซึ่งรวมทั้งเราด้วย
ค่ะ ต้อง ต้อง
ตะกี้ก็ได้คุยกับแม่ปุ้ยแม่ปุ้ยบอกว่าเออตอนนี้แม่ปุ้ยก็ไปหลายประเทศด้วย ทั้งเวียดนามทั้งลาว ซึ่งตัวมหาวิทยาลัยเองตอนนี้เราก็ขยายไปตลาดต่างประเทศเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นเอเชียใต้จีนหรือเอเชียแปซิฟิกนะคะ เพราะฉะนั้นก็เป็นคู่ partner ที่จูนตรงกันเลย น่าจะ เขาเรียกอะไรร่วมมือกันและรุ่งเรืองขึ้นนะคะ เพื่อประโยชน์ประเทศชาติด้วย
ใช่เราเน้นเป้าหมายสำคัญนะอาจารย์เนาะเพราะว่าสิ่งหนึ่งที่เราในฐานะคนทำอีเวนต์เนี่ยเรารู้เลย เวลาเด็กๆที่มาฝึกงานเนี่ยเขามีความมุ่งมั่นที่จะทำมากแต่สิ่งหนึ่งนะอาจารย์เขาทำไม่เป็น เขามีทฤษฎีที่ดีมาก มีทฤษฎีเป๊ะเป๊ะเป๊ะการจัดแสงจัดเสียงนู่นนี่นั่นตามทฤษฎีหมด
ใช่ใช่
แต่พอลงมือปฏิบัติจริงๆเนี่ยท้ายที่สุดแล้วแม่ปุ้ยมีความคิดว่า รู้อะไรไม่เท่ารู้ที่เราลงมือทำ ใช่ไหมคะอาจารย์เอก
ใช่เพราะว่าหลักสูตรเราเนี่ยแผนไว้ก็คือเด็กจะทำอีเวนต์แลบแบบทุกเทอมทุกเทอมเลยครับได้ฝึกทำอีเวนต์ตลอดอีเวนต์ประเภทต่างๆสลับเปลี่ยนหมุนเวียนไปก็มีวิทยากรมี
ค่ะ ค่ะ
partner เข้ามาช่วยตลอดตลอด 4 ปีเลยครับ
ค่ะ แล้วก็อยากจะบอกนะคะสำหรับบริษัทที่มีอีเวนต์ต่างๆมากมายเนี่ยนะคะรับรองได้ค่ะเดี๋ยวทางมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตก็จะส่งเด็กไปฝึกงานนะคะไม่จำกัดค่ายไม่จำกัดอะไรทั้งสิ้นขอเพียงให้เด็กๆเนี่ยได้ลงมือทำแล้วก็ได้มีความรู้จากองค์ความรู้ที่เขาเรียนมาแล้ว
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ได้ไปปล่อยของทำจริงๆ
ครับอยากให้อาจารย์ถนอมฝาก อนาคตที่กำลังจะเกิดขึ้นกับ TPN ด้วยครับ
คือจริงๆแล้วในอนาคตที่เราจะทำความร่วมมือกันเนี่ยใช่จะมีอีกเยอะเลยตะกี้คุยพี่ปุ้ยไว้ไม่ว่าจะเป็นที่ในการโตเข้าไปตลาดต่างประเทศ
เดี๋ยวจะมีอีกแล้ว ใช่
คือการที่สร้าง skill ให้กับนักเด็กไทยเนี่ยเป็นเรื่องหลักอยู่แล้ว แต่เราจะเอาทีมเหล่านี้แหละที่จะโตเข้าไปที่ตลาดต่างประเทศ โดยใช้ strength ทั้งสองฝั่ง TPN Global ก็มี strength นะคะของเราก็จะมี strength ที่เป็นเครือข่ายที่เป็นความร่วมมือนานาชาติและเครือข่ายในประเทศ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยจะบอกว่าในการที่เรามา collab กัน collaborate กันเนี่ยเขาเรียกว่า ไม่ได้สองเท่านะคูณกันไปเนี่ยอาจจะเป็น exponential นะสัก10เท่า up นะคะอันนี้ก็คือสิ่งที่เรามองอนาคตไว้ร่วมกัน
ค่ะ เรียกว่าดักทางสายอาชีพ Inventory ไว้ที่ประเทศไทยนะคะอีกหน่อยเราจะผลิตเด็กๆที่มีความรู้
ค่ะ
ความสามารถทางด้านทฤษฎีและภาคปฏิบัติแบบเข้มข้นมากส่งออกสู่ตลาดค่ะ
ค่ะ
จะฝากอะไรไหมครับ
ก็ เบื้องต้นนะครับก็เชื่อว่าหลักสูตรเนี้ยพอเปิดในรับปีหน้านะครับปี69ซึ่งเริ่มสมัครได้
เริ่มสมัครเมื่อไหร่อาจารย์
เดือนหน้าก็สมัครได้แล้วครับ
เดือนหน้าสมัครมาเลย
สมัครมาได้เลย
แล้วก็เชื่อว่าเดี๋ยวมาปีแรกเนี่ยจะได้เจอแม่ปุ้ยเจอทีมทาง
ค่ะ
TPN มาช่วยเป็นวิทยากรมาเป็นอาจารย์พิเศษแน่นอนนะครับ
ค่ะ มาช่วยเล่าเรื่องราวในชีวิตของการทำงานให้เด็กๆเนี่ยได้ เลือกเก็บแง่มุมไปใช้แล้วก็สำหรับพี่น้องชาวลาวนะเจ้าที่เคยพูดกับแม่ปุ้ยว่าอยากเข้ามาเรียนในประเทศไทยสมัครมาได้นะเจ้าที่ธุรกิจบัณฑิต
ค่ะ
โอเคครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวมันนิ่งหน่อยนะครับมองกล้องตรงกลางนะครับ มองตรงกลางนะครับกล้องไหนจะถ่ายภาพก็ขอนี้ก่อนค่ะหนึ่งสอง เดี๋ยว